ในฐานะของผู้บริหารสถานศึกษา ผมภาคภูมิใจในความสำเร็จของศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา และได้เป็นส่วนหนึ่งในการปลุกพลังของเยาวชน ให้กล้าคิด กล้าทำ และเป็นผู้ประกอบการยุคใหม่ที่มีศักยภาพอย่างแท้จริง ตลอดปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา ศูนย์บ่มเพาะของเราได้ส่งเสริมให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ลงมือทำและสร้างธุรกิจของตนเองอย่างเป็นรูปธรรม มีแผนธุรกิจจากนักเรียนส่งเข้าประกวดถึง สิบเอ็ด แผนธุรกิจ และมีแผนธุรกิจที่ได้รับการคัดเลือกเข้าสู่กระบวนการบ่มเพาะจำนวน สี่ ธุรกิจ ธุรกิจเหล่านี้สะท้อนให้เห็นถึงความสามารถ ความคิดสร้างสรรค์ และความมุ่งมั่นของนักเรียนนักศึกษาอย่างแท้จริง พวกเขาไม่ได้เพียงแค่เรียนรู้จากตำรา แต่เรียนรู้จากสถานการณ์จริง ฝึกการบริหาร การแก้ปัญหา การสื่อสาร และการรับผิดชอบงานด้วยตนเอง ขอขอบคุณผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่าน ที่ทุ่มเทและมุ่งมั่นตั้งใจในทุกขั้นตอน ทั้งการเรียนรู้ วางแผน ลงมือทำ และรับผิดชอบธุรกิจของตนเองอย่างมืออาชีพ เรายังคงมุ่งมั่นพัฒนา และยกระดับคุณภาพศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา เพื่อให้สถานศึกษากลายเป็นเส้นทางของผู้ประกอบการคุณภาพ และสร้างแรงบันดาลใจให้คนรุ่นใหม่ กล้าคิดและลงมือทำ ขอบคุณครับ